ดูครับ เขาเล่นอะไรกันมาดูกัน
ลูกข่าง ไม่ใช่
ไหนเอามามาพูดสิ
ไข่หำโปงเลง
ห่วย
เล่นลูกข่างครับ
เอาไหนลองแกล้งสิ
เดี๋ยวมึงดมสาธิต
เดี๋ยวไม่กล้าครับเดี๋ยวมันไม่หมุนครับ
เอาเอา
หนึ่ง
สองสามโอ้โหเกือบสักตีน
นี่เด้หามุนละ
Wow.
โอ้ อืม
ยังบอกเข้าขั้นแกนมาเตอ
แอนอีกรถ
แต่กะศึกษาไว้อยู่
เออโอ้ยดีแต่บ่สักตีนคนถ่าย มันจะ
มามาอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เดี๋ยวสักหน่อยมันก็สักตีน <laughs> โอ้โห เสียเวลาในการพันมาก
มา
มาทีนี้มันจะแก่งแล้วนะครับโอ้โห เอ้ยไปใส่แล้ว เห็นกันไหมครับ
สวย
สวยแฮงโอ้โห สุดยอดเลย โอ้แค่พันเฉยๆก็หอบแล้ว <laughs> พันลูกกลางก็หอบแล้วเสียงดังเฮ้อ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 
ทำไมนะชื่อบุตรชีวะ
ดึงไปกระสาดึงไป
กันแกล้งลงพื้นซื่อๆนี่แล้ว
บัดบอดเออแม่
เออ
นี่ละ
แกล้งลงพื้นซื่อๆเนี่ย
ว้าย
โอ้หมุนเลย มัน
อ๋อไม่หมุนแล้วไม่หมุนไป
ก็มันสวย
โอ้
ไม่หมุน เอาไหมไม่เอา test test เมื่อกี้แค่ warm
อ่า เอาอีกแล้วเราต้องตายข้างหลังเฮ้ย เฮ้ยหมุนด้วย
เฮ้ยอย่าบัง
เอ็นบังทำไมวะโอ้โห
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ